ช่อง 7 สั่งปลดฟ้าผ่า บิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ เซ่นหวยทิพย์จัดฉากถูกรางวัลที่ 1 หลังจากที่มีประเด็นถูกรางวัลที่ 1 ทิพย์ของบริษัทหงส์ทอง จนทำให้มีปัญหากับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล เจ้าของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และได้มีการเชื่อมโยงไปถึงดารานักแสดงหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ ที่เจ้าตัวก็เคยได้ออกมาโพสต์ว่าตนเองนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จากบริษัทหงส์ทองเป็นเงินจำนวน 6 ล้านบาท หลังจากนั้นก็มีกระแสเรียกร้องสอบถามความจริงกับบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ หลังจากนั้นบิ๊กเอ็มก็ได้ออกมายอมรับกับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล ว่าตนเองนั้นไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1 จริงตามที่ได้โพสต์ไป และยอมรับว่าตนเองนั้นโง่เองที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อน ทำให้ตัวเองโดนหลอกใช้เป็นเครื่องมือ และถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยอมรับผิดและออกมาขอโทษประชาชนในกรณีดังกล่าว แต่ต้นสังกัดอย่างช่อง 7 ก็ได้ประกาศยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ บุตรพรหม โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม 2566 เป็นต้นไป ซึ่งนี่เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่และราคาแพงสำหรับบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ และเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ในไอจีหลังโดนปลดว่า ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตของผม ขอบคุณทุกโอกาสนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มบิ๊กเอ็มได้ผ่านเรื่องราวในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ